สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ INTHEYOSTUDIO Channel YouTube ที่จะเจาะลึกเนื้อเรื่องต่างๆ ทั้งจากเกม CookieRun และวรรณกรรมที่น่าสนใจ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับคุกกี้ ผู้โบยบินสร้างความอบอุ่นให้กับธรรมชาติ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Fairy Cookie คุกกี้เทพธิดา ทางเราจะขอนำเสนอข้อมูลหลักจาก CookieRun Oven Break ซึ่งจะมีการเสริมข้อมูลบางส่วนจาก CookieRun Sweet Escape Adventure และ CookieRun Kingdom คุกกี้ตัวนี้มีแคลอรี่ต่ำและมีไฟเบอร์สูง เธอจึงเป็นคุกกี้ที่ดีต่อสุขภาพแบบสุดๆ เธอสามารถสร้างออกซิเจนด้วยตัวของเธอเองได้ ซึ่งทำให้อากาศรอบๆตัวเธอสะอาดและบริสุทธิ์ขึ้น เธอยังใช้เวทมนต์ของป่าเพื่อสร้างโลกสีเขียวเหลืองที่สดใสได้อีกด้วย ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวน่ารักน่ารักเกี่ยวกับคุกกี้พูดตัวนี้ ผู้โบยบินไปมาอยู่ในป่าที่สดใส ราวกับผึ้งตัวน้อยที่รักในการตอมเกสรดอกไม้ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเธออีกเยอะเลยนะครับ ลองมาฟังกันทีละจุดเลย จุดแรกคือชื่อของเธอนะครับ เธอมีชื่อว่า Fairy Cookie ที่แปลว่าคุกกี้เทพธิดา ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคุกกี้ตัวนี้มีความคล้ายกับคุกกี้นางฟ้ามากๆ ในช่วงแรกที่ถูกอัปเดตเข้ามาใน CookieRun Sweet Escape Adventure ซึ่งแอดมินจะถนัดเรียกว่าคุกกี้ Fairy มากกว่าคุกกี้เทพธิดานะครับ ดังนั้นตลอดทั้งวิดีโอนี้แอดมินขอเรียกน้องว่าคุกกี้ Fairy นะครับผม เรื่องที่น่าสนใจต่อมาคือเรื่องของรสชาติของเธอครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าคุกกี้ในเกม CookieRun ทุกตัวจะมีรสชาติเป็นของตัวเอง ซึ่งถึงแม้บางตัวจะใช้ชื่อที่ไม่ได้บอกรสชาติ แต่ก็ยังถือว่ามีรสชาติอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุกกี้นักแปลธาตุที่ถึงแม้เธอจะมีชื่อว่าคุกกี้นักแปลธาตุแต่ดูจากทรงผมของเธอแล้ว เราก็รู้ได้ทันทีครับ ว่าเธอคือคุกกี้รสชาติขององุ่น ซึ่ง Fairy เองก็เช่นกันครับ เธอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคุกกี้ที่มีการกล่าวถึงรสชาติเยอะมากๆ ซึ่งข้อมูลแต่ละแหล่งที่เราได้รวบรวมมา ก็มีการบอกถึงรสชาติที่แตกต่างกันออกไป รสชาติที่หนึ่ง คุกกี้รสไฟเบอร์ ไฟเบอร์คืออะไร ไฟเบอร์คือกากใยอาหารที่ช่วยเคลือบระบบทางเดินอาหาร และลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งยังมีส่วนช่วยในการขับถ่ายอีกด้วย โดยรสชาตินี้อ้างอิงมาจากเรื่องราวของเธอเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นคุกกี้ที่สุขภาพดีสุดๆ รสชาติที่สอง คุกกี้ชาเขียว ฟังไม่ผิดหรอกครับ คุกกี้แฟรี่อาจจะเป็นคุกกี้รสชาเขียวก็ได้ ซึ่งทางเราได้อ้างอิงมาจากสมบัติระดับ S จาก CookieRun Sweet Escape Adventure ที่มีชื่อว่า Green Tea Cake มันคือสมบัติที่มาจากมวยผมของเธอครับ หากเป็นอย่างนั้นก็ make sense อยู่พอสมควรนะครับ เพราะถ้าเราสังเกตในเกม CookieRun Oven Break จะมีคุกกี้รสมัทฉะ ซึ่งคำว่ามัทฉะมันแปลว่าชาเขียวนั่นแหละครับ แต่เหตุผลที่ทางเกมใช้คำว่ามัทฉะแทนที่จะใช้คำว่าชาเขียว ก็อาจจะเป็นเพราะในเกมมีคุกกี้ชาเขียวอยู่ก่อนแล้ว อย่างคุกกี้แฟรี่นั่นเองครับ อีกกรณีหนึ่งที่คล้ายกันคือคุกกี้จิ้งจอกเก้าหาง และคุกกี้มัชเมลโล่ เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางเป็นคุกกี้ที่เป็นรสชาติมัชเมลโล่นะครับ แต่เนื่องจากว่านางได้รับชื่อของคุกกี้จิ้งจอกเก้าหาง ทำให้คอนเซปต์ของมัชเมลโล่ไปพัฒนาต่อจนเกิดเป็นคุกกี้มัชเมลโล่ครับ รสชาติที่สาม คุกกี้รสน้ำผึ้งครับ ถ้าเราสังเกตลักษณะต่างๆของเธอ เธอจะมีความคล้ายกับผึ้ง ไม่ว่าจะเป็นการที่บินด้วยปีกใสๆคู่นั้น หรือ costume ที่ชื่อว่า Little Bee ตลอดจนสถานที่ที่เธออาศัยอยู่ที่เป็นป่าดอกไม้ โดยมีเหล่าผึ้งอาศัยอยู่เช่นกัน ดังนั้นข้อมูลที่บอกว่าเธอเป็นคุกกี้รสน้ำผึ้งก็คงจะน่าสนใจไม่น้อยครับ คุกกี้แฟรี่มีบทบาทในเนื้อเรื่องหลัก โดยเรื่องราวจะเล่าถึงคณะเดินทางที่ได้ออกเดินทางตามหาสวงสวรรค์ของเหล่าคุกกี้ จนได้มาถึงทุ่งดอกไม้ยักษ์ที่มีแสงแดดอุ่นๆทอประกายลงมา และคุกกี้แฟรี่ก็ได้ออกมาต้อนรับพวกเขา แต่หลังจากนั้นพวกแมลงเยลลี่ทั้งหลายก็บุกจู่โจมพวกคณะเดินทาง จนสุดท้ายพวกเขาก็สามารถรอดพ้นจากภัยอันตรายได้ด้วยความช่วยเหลือจากเธอ ก่อนที่จะบอกลาคุกกี้แฟรี่แล้วออกเดินทางต่อครับ ในเรื่องราวนี้จะทำให้เรารู้ว่าเธอได้อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ร่วมกับเหล่าแมลงมากมายที่นั่น ซึ่งจากการที่พวกแมลงจู่โจมเหล่าคณะเดินทาง ก็แสดงว่าคุกกี้แฟรี่สามารถอยู่ร่วมกับพวกมันได้เพียงผู้เดียว มันยิ่งทำให้ข้อสันนิษฐานที่ว่าเธอเป็นคุกกี้รสน้ำผึ้งดูมีเหตุผลขึ้นมาทันที ซึ่งอีกหนึ่งซีนของเรื่องราวคือในตอนที่พวกคณะเดินทางได้เข้ามาหลบพวกแมลงเยลลี่ที่ถ้ำใต้ดินนั้น มีแมลงตัวหนึ่งได้ตกลงมาทับคุกกี้ผู้กล้าหาญ แต่เขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุกกี้แฟรี่โดยการสร้างโล่ห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้ ตรงจุดนี้จะนำมาซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับเวทมนต์ของเธอครับ เวทมนต์ของเธอหลับตามองก็รู้ครับว่าต้องเป็นเวทมนต์แห่งธรรมชาติ เพราะเธอเนี่ยเรียกว่าเป็นคุกกี้ที่มีต้นกำเนิดและการใช้ชีวิตกลมเกลียวกับธรรมชาติสุดๆ ซึ่งถ้าเราจะว่ากันในเรื่องของคอนเซปต์นั้น ทั้งการที่สามารถสร้างโล่เวทมนต์ การที่เธออาศัยอยู่ร่วมกับพวกแมลง และลักษณะของการเป็นคุกกี้เทพธิดา เธอจะเป็นเหมือนกับคุกกี้ที่เป็นผู้พิทักษ์แห่งธรรมชาติ คล้ายๆกับคุกกี้หน้าธนูแห่งสายลมเลยครับ แต่หน้าที่ผู้พิทักษ์ของเธออาจจะไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนกับคุกกี้นักธนูหล่อเฟี้ยวเกี๊ยวกุ้งพุ่งทะยานตัวนี้สักเท่าไหร่ เพราะเธอเหมือนจะเป็นทั้งผู้อยู่อาศัย และเป็นส่วนหนึ่งกับพวกแมลงมากมาย ไม่ได้มีเจตนาที่เด่นชัดขนาดนั้น คล้ายกับคุกกี้มะเดื่อที่เขาเป็นเพียงคุกกี้เซวิทอร์ผู้ใช้ชีวิตอย่างปกติทั่วไปครับ คุกกี้แฟรี่มีบทบาทอีกครั้งในเรื่องราวของ Spooky Spider Mansion โดยเป็นการเล่าถึงคฤหาสน์ของคุกกี้นักสำรวจและเพื่อนๆของเขาที่ได้มาสังสรรค์กัน จนสุดท้ายก็เกิดเป็นเรื่องราวที่พวกเขาต้องตามหาตุ๊กตาของคุกกี้หัวหอมที่ถูกพัดตกไปในบ้านของคุกกี้ทรัฟเฟิล ซึ่งตอนท้ายของเรื่องราวทั้งหมดก็ได้แยกย้ายกันกลับ จากเรื่องราวนี้อาจจะทำให้งงๆเล็กน้อยนะครับ ว่าทำไมจู่ๆคุกกี้แฟรี่ ที่ควรจะอยู่ในป่า ดันมาร่วมปาร์ตี้ในคฤหาสน์ของคุกกี้นักสำรวจซะอย่างนั้น ตรงนี้มีเหตุผลมารองรับนะครับ นั่นก็คือ มันเป็นเกมครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า CookieRun เนี่ยไม่ค่อยจริงจังกับการเรียบเรียงเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ ทาง dev เพิ่งมีการประกาศเมื่อซีซั่นหกเนี่ยแหละครับ ว่าใน CookieRun Oven Break จะเริ่มมีเนื้อเรื่องที่เดินไปในเส้นตรงมากขึ้น ดังนั้นถ้าจะถามว่าทำไมคุกกี้แฟรี่ถึงมาอยู่ที่เรื่องราวนี้ได้ เหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะการโปรโมท costume และการสร้างเรื่องราวรองรับ Special Episode Spooky Spider Mansion เท่านั้นเองครับ สัตว์เลี้ยงของคุกกี้แฟรี่คือเพชรระดับ Epic Flower Pot หรือที่ใน CookieRun Sweet Escape Adventure จะใช้ชื่อว่า Magic Pot มันคือฝักดอกไม้ที่ขี้อายเกินกว่าจะบานสะพรั่ง แต่มันละเอียดอ่อนมาก โดยมันจะเหี่ยวเฉาจากคำพูดเพียงเล็กๆน้อยๆ และน้ำตาคลอได้เพียงลมพัดมาเท่านั้น และเมื่อแสงแดดและอากาศแจ่มใสกระทบกับกลีบรอบๆตัวของมัน มันจะบานสะพรั่ง พร้อมเต้นรำอย่างมีความสุข เหตุนี้เองที่ทำให้มันเลือกจะอยู่ติดตามคุกกี้แฟรี่ไม่ห่างเหิน ซึ่งพลังของเจ้า Flower Pot เนี่ย จากคำบอกเล่าของสมบัติระดับ S ใน CookieRun Sweet Escape Adventure ที่มีชื่อว่า Fragile Petal กล่าวว่ามันคือกลีบดอกไม้ที่แค่เพียงสัมผัสเล็กน้อย มันก็จะชำระล้างได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าเราได้อัปเกรดมันให้กลายเป็น Smooth Rainbow Color Petal มันจะกลายเป็นกลีบดอกไม้ที่เมื่อเอามันมาแนบหูฟังหลังจากฝนตก จะได้ยินถึงเสียงแห่งสายรุ้งกันเลยทีเดียว ปัจจุบันใน CookieRun Oven Break Cookie Fairy เธอมี costume อยู่ถึง สี่ รูปแบบเลยครับ เริ่มที่แบบแรก Fairy Cookie คุกกี้เทพธิดา ผู้โบยบินไปพร้อมๆกับผองเพื่อนแห่งธรรมชาติ คุกกี้ตัวน้อยผู้สรรสร้างเกราะเวทมนต์แสนอบอุ่น Costume Little Bee คุกกี้แฟรี่ในชุดของผึ้งตัวน้อย เธออาจจะดูตัวเล็กน่ารัก แต่อย่าพยายามทำให้เธอโกรธ เพราะขึ้นชื่อว่าผึ้งย่อมต้องมีเหล็กใน เธอคือคุกกี้ fairy ที่แต่งกายในโอกาสพิเศษเท่านั้น กล่าวกันว่าดอกลิลลี่แห่งหุบเขาจะนำมาซึ่งโชคลาภ ซึ่งดีไซน์ของ costume นี้เห็นได้ชัดเลยครับ ว่าได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากดอก Lily of the Valley เป็นดอกไม้เมืองหนาว ขยายพันธุ์ด้วยหัว พบในจีน ญี่ปุ่น ยูเรเซีย และอเมริกาฝั่งตะวันออก เป็นพืชสมุนไพรที่มีทั้งคุณและโทษขึ้นอยู่กับวิธีใช้ครับ และ costume สุดท้าย Clean Clean Teeth Clean มันชื่อนี้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย คุกกี้เทพธิดาผู้ไม่เคยลืมแปรงฟัน ไม่ว่าเธอจะอยากนอนแค่ไหน คุกกี้มากมาย มีเธอเป็นแบบอย่าง มันยอดเยี่ยมมากเมื่อทุกคนมีความรับผิดชอบในการแปรงฟัน costume นี้คือ costume ที่มีบทบาทใน Spooky Spider Mansion และถ้าเราสังเกตกันดีๆนะครับ costume นี้มีคอนเซปต์มาจากนางฟ้าฟันน้ำนมนั่นเอง ทั้งหมดในวิดีโอนี้คือเรื่องราวที่น่าสนใจและการวิเคราะห์เกี่ยวกับคุกกี้แฟรี่ ผู้พิทักษ์แห่งธรรมชาติตัวน้อย ผู้ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานกับเหล่าแมลงเพื่อนๆของเธอ เหตุผลที่เธอได้มีวิดีโอเนื้อเรื่องในเดือนนี้ นั่นเป็นเพราะเธออาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์แห่งธรรมชาติ ซึ่งเกี่ยวข้องกับอารยธรรมต้นไม้พันปีครับ ถ้าชอบการนำเสนอวิดีโอของทางเรา ก็ฝาก INTHEYOSTUDIO ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYOSTUDIO จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ